ดาวอาทิตย์นะคะได้กำหนดย้ายภพเรือนนะวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ โดยจะอยู่ในภพเรือนใดของชาวเมษและชาวตุลไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีเมษรับฟังต่อจากนี้ได้เลย ส่วนชาวตุลรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ 5.36 เป็นต้นไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับดาวอาทิตย์ของชาวเมษนะคะ จะโคจรออกจากภพเรือนมรณะไปเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะเป็นความหมายภพเรือนที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นดาวอาทิตย์เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของปุตตะของชาวเมษนะเป็นเชิงเรื่องราวเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเรื่องการลงทุนเรื่องโชคดีด้วยนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนที่เป็นความหมายเชิงบวกนะก็คือความเจริญความก้าวหน้านะคะส่งผลให้ชาวเมษตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปนะจนถึง 14 มกราคมนะคะ เรื่องที่จะดีขึ้นก็คือเรื่องของลูกหลานบริวารนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ รายจ่ายก็ได้จ่ายไปแล้วนะหรือว่าภาระรับผิดชอบที่เยอะๆมากๆนะคะจะผ่านพ้นไปนะเข้าสู่จุดเรื่องของ ข่าวดีหรือความดีขึ้นนะของเรื่องเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารโดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเบาอกเบาใจนะคะความเจริญก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารนะหรือแม้แต่เรื่องของความผิดหวังความท้อแท้เบื่อเซ็งจะดีขึ้นนะเนื่องจากดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความหวังนะคะโอกาสใหม่ๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงทำให้จิตใจมันชุ่มชื่นชื่นบานขึ้นนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ยังเป็นความหมายเชิงโชคลาภด้วยนะช่วงนี้จะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุภะนะคะก็คือเรื่องโชคเกี่ยวเนื่องมาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจมีศักดิ์เหนือกว่าบางทีเป็นความช่วยเหลือเกื้อหนุนมานะคะจากลูกค้าบ้างจากเรื่องหุ้นส่วนก็ได้นะหรือช่วงนี้จะเป็นเชิงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวไปพูดจาก็ได้รับความเห็นอกเห็นใจนะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลหากคุณต้องการนะคะ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคดีนะช่วงนี้จะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะเรื่องของการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจเห็นวิวทิวทัศน์แปลกใหม่นะหรือเป็นเชิงเรื่องของไอเดียความคิดจินตนาการนะเนื่องจากคำว่าปุตตะก็คือเรื่องของความคิดแปลกใหม่อะไรที่เป็นเชิงสร้างสรรค์แตกต่างจากคู่แข่งนะหรือใครที่ทำงานเชิงสร้างสรรค์ออกแบบช่วงนี้จะก่อเกิด ผลกำไรหรือหาเงินได้จากเรื่องไอเดียความคิดที่คล่องตัวขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะโชคบางอย่างของชาวเมษจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องคนต่างวัยได้ก็คือชักนำมานะหรือการที่ ลูกหลานบริวารช่วงนี้ก็พึ่งพาได้นะส่งผลให้บางครั้งก็จะได้ผู้ช่วยนะได้เงินได้ทองได้ลาภมาจากคนต่างวัยคนอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับรับเงินนะจากเรื่องของสุภะนะคะก็คือเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะคะเรื่องเงินจากทางไกลนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเดินทางติดต่อประสานงานต่างจังหวัดต่างประเทศแล้วเป็นเงินทองเนื่องจากดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในเรือนการเงินนะคะก็มีเกณฑ์ได้รับเงินด้วยเหมือนกันนะมีคนเกื้อหนุนช่วยให้ได้หยิบจับรับเงินนะคะสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะก็คือดาวการเงินของชาวเมษนะคะไปอยู่ตรงกันข้ามกับดาวอังคารเป็นดาวตัวตนดังนั้นเรื่องของ การเงินการทองช่วงนี้นะคะก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดมาบางทีมาจากเรื่อง ความมีอัธยาศัยดีนะคะเรื่องคนนิยมชมชอบผลงานนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเสน่ห์ดึงดูดแปลกๆในเชิงเพศตรงข้ามนะช่วงนี้จะมีลักษณะเงินพิเศษเงินแปลกๆนะหรือว่าบางท่านก็ได้โชคเกี่ยวเนื่องจากคู่ครองนะทางตรงทางอ้อมได้นะคะ สำหรับช่วงเวลาดังกล่าวนะคะโดยประมาณ1เดือนชาวเมษถือว่าดาวพุธจะโคจรเดินหน้าในภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนที่หากเราพูดถึงนะเรื่องการสื่อสารเจรจามันก็จะไปโดดเด่นกับเรื่องทางไกลนะคะช่วงนี้จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการจบวาระจบสัญญาบางอย่างได้นะหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะส่งผลให้เป็นเชิงการติดต่อหรือรอคอยข่าวสารบางอย่างนะซึ่งจะโคจรทำให้เรื่องราวคืบหน้านะในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนี้ไปนะคะระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจานะช่วงนี้จะเป็นเหตุได้เงินก็เพราะเรื่องวาจาวาทศิลป์ในขณะเดียวกันจะเสียเงินเสียทองหรือเสียลาภได้จากเรื่องคำพูดการแสดงออกทางความคิดเห็นได้เหมือนกันนะก็เป็นช่วงที่เรื่องคำพูดการสื่อสารนะคะก็รอบคอบระมัดระวังเป็นช่วง1เดือนนะคะที่ดาวพระเกตเล็งลัคนาชาวเมษนะช่วงนี้ก็จะมีลักษณะการเข้าร่วมงานสังคมได้นะโดยดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนสุภะนะคะเป็นงานน่าเชื่อถือนะคะได้รับคัดเลือกนะหรือว่าเป็นตัวแทนที่มีเกียรติก็ได้หรือไปร่วมงานที่ดูหรูหราเป็นทางการนะอย่างงานรับปริญญางานประกาศเกียรติคุณต่างๆได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์สมาคมกับคนมีชื่อเสียงนะหรือคนที่น่าเชื่อถือในแวดวงสังคมนะคะได้ข้าวของมีค่ามาครอบครองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีหรือใช้เงินไปกับเรื่องราวเหล่านี้เพื่อลูกหลานบริวารก็เป็นได้นะคะเป็นช่วงที่ภาพลักษณ์ทางสังคมดีเครดิตการเงินดีขึ้นในขณะเดียวกันนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนหากเป็นความสัมพันธ์กับคนในบ้านในครัวเรือนนะก็จะมีบรรยากาศดีขึ้นนะในช่วง1เดือนนี้ด้วยนะคะ โดยรวมนะคะก็เป็นการย้ายของดวงดาวนะที่ส่งผลให้หลายเรื่องของชาวเมษนะคะคืบหน้าดีขึ้นนะทั้งในเชิงจิตใจเชิงสภาวะอารมณ์และคนรอบตัวนะคะขอให้ในช่วงปีใหม่นี้ที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนสุภะนะคะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องความหวังใหม่ๆขอให้ในช่วง1เดือนจากนี้นะคะชาวเมษได้หยิบจับรับเงินก้อนหลายสิ่งรอบตัวดีขึ้นนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวตุลนะคะดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงนะคะโดยช่วงนี้ดาวอาทิตย์จะเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องดังกล่าวนะโดยให้ลาภผลนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์ของชาวตุลเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะเป็นช่วงที่มีลาภจากเรื่องงานกลุ่มงานทีมงานสังคมนะหรือว่าโชคลาภบางประการเกิดขึ้นมาจากเรื่องพี่ๆน้องๆคนใกล้ตัวนะจากเดิมที่อาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุนกันเท่าไหร่นักสำหรับบางท่านช่วงนี้จะมีเหตุนะให้เกื้อหนุนกันได้ดีขึ้นนะคะบางท่านจะได้รับผลทางตรงทางอ้อมนะมาจากเรื่องของเพื่อนเรื่องของคนใกล้ตัวเรื่องของพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรนะช่วงนี้ไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะอาจจะเป็นลักษณะ งานทางไกลได้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางต่างประเทศนะหรือว่างานที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง การงานนะคะมีลักษณะเกี่ยวข้องกับงานที่เกิดขึ้นและจบลงนะก็คืองานสั้นๆได้บางท่านช่วงนี้จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นโปรเจกต์นะคะก็จะมีลักษณะได้ลาภได้ผลได้เงินพิเศษมาส่งผลกับเรื่องการติดต่อสื่อสารด้วยเนื่องจากดาวพุธช่วงนี้จะโคจรเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะคะก็เป็นช่วงที่เรื่องการติดต่อสื่อสารที่ผ่านมาถ้าหากเล็ดเลือดล่าช้าไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะก็จะมีลักษณะ ดีขึ้นนะจากเรื่องของคำตอบเรื่องของสิ่งที่รอคอยนะเรื่องของการ ได้คำตอบพิจารณาอนุมัติต่างๆทำให้ชีวิตตัดสินใจหรือมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ดาวตัวตนนะคะไปอยู่ในภพเรือนพันธุแล้วก็ไปอยู่ตรงข้ามกับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินนะช่วงนี้จะเป็นคู่ส่งเสริมได้นะคะจะมีลักษณะเงินทองดีขึ้นนะบางทีก็มาจากเรื่องครัวเรือนได้นะคะ เรื่องของเงินทองรายรับนะเกี่ยวข้องกับเรื่องเก็บเกี่ยวอสังหาหรือว่าสินทรัพย์ขนาดใหญ่หรือใช้รถทำมากินใช้บ้านเป็นที่ทำงานลักษณะนี้นะคะส่งผลดีนะถึงแม้ช่วงนี้นะคะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนเสาร์บางทีจะ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะไม่ได้เยอะเท่าที่เคยหรือบางทีจะมีเรื่องของการมีรายรับนะแต่มักจะต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมนะหรือมีรายจ่ายมาตัดทอนไปนะก็ส่งผลในช่วงนี้หาเงินได้มีลาภมีผลแต่ก็มักจะมีรายจ่ายเยอะด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับดาวศุกร์นะจะไปอยู่ตรงกันข้ามกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเรื่อง คู่ครองเรื่องเพศตรงข้ามด้วยนะช่วงนี้ก็มีเหตุเรื่องของเสน่ห์นิยมดึงดูดได้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการคบหาคนชอบอัธยาศัยไมตรีนะคะ การมีโชคนะจากการเข้าสังคมก็คือมีคนต้อนรับดีนะหรือการ รวมกลุ่มรวมทีมนัดพบนัดเจอต่างๆกับกลุ่มเพื่อนฝูงก็ส่งผลให้มันมีความราบรื่นนะคะหรือเป็นความสุขทางจิตใจเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะนอกจากนี้นะคะเป็นช่วงที่โชคลาภของชาวตุลนะมาจากเรื่องคนรอบตัวแล้วก็ยังมีเรื่องของลางสังหรณ์จิตสัมผัสความฝันนะคะสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะเรียกว่าช่วงนี้บุญเก่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็ผลักดันนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวพระเกตุทับลัคนานะคะในช่วงจากนี้ไปจนถึงมกราคมนะประมาณกลางๆเดือนก็จะมีเหตุเรื่องของการไปร่วมงานทางศาสนาได้นะคะ มีโชคลาภจากเรื่องดังกล่าวนะไม่ว่าจะโชคลาภที่ไม่คาดคิดนะคะบางทีได้แบบปุบปับฉับพลันนะอาจจะเสี่ยงดวงก็ได้หรือบางทีก็ได้มาไม่มีเหตุผลได้เหมือนกันอาจจะเรื่องงานเรื่องคนรอบตัวนะคะ เงินทองต่างแดนต่างประเทศทางไกลนะต่างจังหวัดได้หมดอะไรที่เป็นระยะทางหรือว่าติดต่อยากๆหน่อยนะช่วงนี้บางทีก็จะมาเป็นลาภผลนะคะนอกจากนี้ดาวพระเกตุก็ส่งผลให้หลายสิ่งช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมพี่น้องการไหว้วานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้บางทีก็ด่วนๆเกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ทางจิตเกิดขึ้นนะบางทีไม่มีสาเหตุนะเช่นเรารู้สึกว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่า คันไม้คันมือจะได้เงินนะหรือว่าฝันดีฝันแปลกนะช่วงนี้ก็จะได้รับผลหรือมีลางบอกเหตุที่แม่นยำนะเกิดขึ้นจากเรื่องความรู้สึกของชาวตุลนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่เรื่องนี้นะก็คือให้ผลกับเรื่องทางสังคมเรื่องรับผลจากเรื่องเดินทางไปเป็นระยะเวลาโดยประมาณ1เดือนถึงวันที่14มกราคมนะคะ สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางในช่วงเทศกาลนะถือว่าคุณก็อาจจะมีลาภติดไม้ติดมือจากเรื่องการเดินทางไกลนะคะได้เข้าร่วมงานที่ ถูกเชิญนะคะถูกคัดเลือกหรืองานมีเกียรติงานสังคมนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเข้าสังคมที่เป็นทางการเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวอาทิตย์ก็เป็นเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งนะคะเรื่องคนมีชื่อเสียงต่างๆอาจหมายถึงงานรับปริญญางานประกาศเกียรติคุณงานที่เราเป็นประธานต่างๆได้สำหรับชาวตุลนะคะช่วงนี้ถือว่าดาวอังคารก็คือดาวการเงินโคจรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ดาวโดยรอบนะคะก็ส่งผลกับโชคบางอย่างเป็นเรื่องบังเอิญเหตุที่ทำให้เราผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆใครมีรายจ่ายต้องรับผิดชอบถือว่าดวงดาวหลายดวงนะคะหนุนนำให้บางทีคุณมีเงินแปลกๆเข้ามาสามารถจัดแจงจัดการเรื่องราวต่างๆผ่านไปได้ก็ขออวยพรนะให้ชาวตุลมีโชคมีลาภรับปีใหม่นะคะสิ่งใดที่เป็นโชคลาภลอยนะก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจนะคะเดินทางปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ